นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะมาทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ วิธีทดสอบ ตัวเรือนเครื่องเงินนะครับ เผาไฟเสร็จแล้ว งานจะออกมาเป็นงานดิบสีขาวนะครับงานจะออกมาเป็นงานดิบสีขาวแบบนี้ เราจะทำยังไงให้มันเงาขึ้น เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ เศษวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านนะครับ เราสามารถนำมาขัดตัวเรือนได้นะครับ ถ้าไม่มีผ้าขัดเงิน หรือไม่มี มอเตอร์อะไรขัดนะครับตาม การใช้วัสดุเครื่องมือของช่างนะครับ ก็แนะนำให้เอา สลิปเซเว่นหรือสลิป ที่ ออกมาจากธนาคารนะครับ เป็นกระดาษแบบนี้ สามารถใช้ขัดได้นะครับเพื่อนผมจะทำให้ดูนะฮะ ต้องเอาอะไรมาลองสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะขัดให้ดูนะครับ ขัดงานดิบให้กลายเป็นงานที่เงาได้นะครับสลิปเนี่ย ถ้ามีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์จะง่ายกว่านะครับ มอเตอร์ขัดปื๊ดเดียวนะครับในกรณีที่เราไม่มีมอเตอร์นะครับกระดาษสลิปนี่ มันจะทำให้ตัวเรือนงานเงานะครับ ถ้าเป็นงานเกลี้ยงนี่สร้อยก็ได้นะครับสร้อยเกลี้ยงๆกำไลเกลี้ยงๆก็ได้นะครับถ้าเป็นกำไลเกลี้ยงๆก็สามารถขัดได้นะครับ ใช้กระดาษสลิปเนี่ย ขัดนะครับ จากงานที่หมองก็จะทำให้งานเงาขึ้นนะครับ จากตัวเรือนที่หมองโดนจากการเผาไฟ ก็จะทำให้ตัวเรือนเงาขึ้นนะครับ นี่เราขัดแค่นิดเดียวนะครับต้องขัด เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะงานก็จะเริ่มจากตัวเรือนที่เป็นงานดิบ ก็จะเริ่มมีความเงาขึ้น ง่ายๆนะครับ ใช้ผ้าธรรมดาถ้าไม่ชุบน้ำยาก็จะขัดไม่ออกนะครับ ขัดไม่เงานะครับแต่กระดาษตัวนี้นะครับ ไม่รู้มันมีสารอะไรเคลือบอยู่นะครับ เมื่อโดนตัวเรือนนี่เห็นไหมถูแป๊บเดียวก็ ทำให้งานดิบ เห็นไหมฮะ กลายเป็นตัวเรือนที่เงางาม เงาขึ้นมาแล้ว เห็นไหมฮะ บางคนใส่ตัวเรือนเงินนะครับบางคนนี่ เหงื่อจะเปรี้ยว งานก็จะไม่ดำ ถ้า คนไหนที่เหงื่อท่านเค็มจัดนะครับ เหงื่อท่านเค็มจัด ตัวเรือนที่ท่านใส่นะครับสร้อยที่ท่านใส่ก็จะดำนะครับเพราะว่าเหงื่อเค็มเป็นด่างทำปฏิกิริยากับเครื่องเงินนี่จะทำให้มันดำนะครับทำให้ดำก็แนะนำวิธีเผา แช่น้ำสารส้มก็ได้นะครับหรือมีน้ำยาแช่ก็ได้ เมื่อน้ำยาแช่เงินนี่ล้างเงิน เมื่อเราแช่ไปงาน ตัวเรือนก็จะออกมาเป็นงานดิบนะครับเราก็ใช้เนี่ยถ้าเป็นงานเกลี้ยงก็กระดาษนะครับ กระดาษ สลิปที่เหลือใช้นะครับจากเซเว่นก็ได้จากธนาคารก็ได้นะครับ เอามาขัด เห็นไหมฮะแป๊บเดียวก็จะกลายเป็นตัวเรือนที่เงาขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเอาไป ล้าง น้ำมะนาวน้ำมะกงมะขามนะครับวิธีง่ายๆเนี่ยแค่ถูขัดอย่างนี้นะฮะตัวกระดาษสลิปเนี่ย จะทำให้ตัวเรือนที่เป็นงานดิบกลายเป็นตัวเรือนที่ เงาขึ้นมาได้นะครับในกรณีที่เราไม่มี ไม่ต้องไปให้ช่างขัด ตัวเรือนให้นะครับ ง่ายๆเพื่อนดู เนี่ย ถูพอดูว่า มีความมันเงาเห็นไหม ตัวเรือนก็จะเงาขึ้นมา เห็นไหมครับ ด้านในก็ขัดได้นะครับด้านในก็ขัดได้ ด้านใน ก็จะมีความเงาเหมือนกันนะฮะ เราต้องขัดไปเรื่อยๆนะครับ ขัดถูไปเรื่อยๆจากงานดิบก็จะกลายเป็นงานที่เงามันวาวขึ้นมา จากกระดาษสลิปที่เราเหลือใช้นะครับ นี่เป็นกระดาษสลิปแบบนี้ก็ได้นะครับจากธนาคารหรือจากเซเว่นก็ได้นะครับวัสดุเหลือใช้ นี่ ง่ายๆนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ มันก็จะทำให้ตัวเรือนเรานี่มีความเงางามขึ้นมา เพิ่มความเงานะครับในงานที่เราแช่น้ำยาหรือทดสอบเผาแช่ น้ำกรดหรือน้ำสารส้มนะครับเราก็ใช้กระดาษเนี่ยขัดออกได้นะครับเป็นกระดาษสลิปเหลือใช้ ที่บ้านเรานะครับ ได้มาจากเซเว่นได้มาจากธนาคาร ที่เขาทิ้งเขาเก็บมาได้นะครับเอามาขัด นี่เห็นไหมฮะ จะมีความ เงาเปล่งประกายขึ้นมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเป็น ของเก๊หมดสิทธิ์นะครับเพื่อนถ้าเป็นของเก๊เป็นของปลอมเนี่ย เห็นไหมฮะเผาออกมาแล้ว เขาแค่เคลือบเอาไว้นะครับเขาแค่เคลือบเอาไว้ขัดยังไงก็ไม่ออกนะครับขัดลงไปเนื้อตัวเรือนข้างในก็อาจจะเป็นทองแดงหรือทองเหลืองนะครับแบบนี้ เพื่อนดูแม้แต่งานที่หมองอยู่แบบนี้นะครับลองขัดดูนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมตัวเรือนงานที่หมองหรือดำจากคราบเหงื่อคราบขี้ฝุ่นที่เราตั้งเอาไว้หน้ากระจกบ้างเวลาถอดลืมไม่ได้ใส่นะครับกระดาษสลิปเพื่อนๆดู เห็นไหมฮะ นี่สามารถขัดตัวเรือนให้เงาได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียเงิน จ้างให้ช่างเขา ทำให้นะครับนี่กระดาษสลิปนะครับธนาคารเนี่ยเห็นไหมฮะตัวเรือนก็จะเงาขึ้นมาแล้วนะครับจากสีดำ มันจะดูดขัดคราบ กดด่าง เพราะว่าตัวเรือนเงินนะครับเป็นแร่ธาตุที่ดูดความร้อนได้เร็ว เมื่ออากาศร้อนๆขี้ฝุ่นคราบชื้นตกลงไปเกาะที่ตัวเรือนก็จะทำให้ตัวเรือนเงินนี้หมองนะครับ เงินแท้ต้องดำนะครับเพื่อนๆถ้าคนที่เหงื่อเค็มใส่ ดำไม่แปลกนะครับเพื่อนๆดำไม่แปลกเงินแท้นี่ต้องดำนะครับ ของแท้งานเก่าตัวเรือนเงินก็ต้องดำนะครับเป็นธรรมชาติ เพราะว่า คนที่ใส่เหงื่อเค็มนี่ก็ต้องดำอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากที่จะใส่ดำก็ใส่สร้อยนะครับเพราะว่าเหงื่อออกเยอะ ถ้าที่นิ้ว ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะ เงางามเหมือนงานขัดใหม่ อีกรอบเห็นไหมครับจากสลิปเนี่ยเหลือใช้สลิปอะไรก็ได้นะครับที่มาจากธนาคารหรือเซเว่นนะครับเห็นไหมครับ ก็จะทำให้งานเงาวาวขึ้นมาอีก วิธีง่ายนะครับเพื่อน คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆท่านใดอยากจะทดลองทดสอบนะครับทำความสะอาดตัวเรือนเครื่องเงินตัวเองที่บ้านก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ ไม่ต้อง เปลืองเงินไปซื้อน้ำยานะครับขวดละ 70-80 บาท นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยขัดธรรมดานะครับถูไปเรื่อยๆมันก็เงา เห็นไหมฮะแป๊บเดียว เห็นไหมครับ นี่เงาแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆทุกท่าน กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะนำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับขอขอบพระคุณมากครับ